Vlad and Niki.
หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ ใช่ มาวัดอุณหภูมิเธอกัน อืม นิโคลเธอควรอยู่ในโรงพยาบาล
ฮะโอเคค่ะ
หายไวๆนะนิโคล
โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรเหรอสวัสดี
อะไร
คือฉันอยู่โรงพยาบาลช่วยเอาขนมให้ฉันหน่อยสินะอะไรก็ได้
อ๋อได้เลย
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับคริส ให้ผมช่วยคุณยังไงดี
คือผมอยากจะมาเยี่ยมเพื่อนนะฮะ
แต่นั่นคืออะไรในมือของคุณนะครับ
เออคืออันนี้ตุ๊กตาหมีแล้วก็เค้กครับ
ดีเลยครับคริส แต่ไม่อนุญาตของหวานนะครับ
โธ่
<laughs> ผมชอบเค้ก
ฮะคริส เฮ้ย เอ้าแล้วขนมล่ะอยู่ไหนอะคือเขายึดไปแล้วอะเขาห้ามเอาขนมเข้ามานะเธอไม่รู้หรอแต่ว่าฉันไม่ได้อยากได้ตุ๊กตาหมีสักหน่อยอ๋อ อ้าวรู้แล้วฮะ เฮ้ย
เฮ้อ <laughs> ฮะ
เรียบร้อย สวัสดีครับ
โอ้คริส สวัสดีอีกครั้ง
ฮะ ตุ๊กตาหมีอีกแล้วเหรอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ดูดิ ฮะ ขนมขอบใจมากเลยนะคริสโอเคไม่เป็นไรไปก่อนนะ
อ๋อ โอ้ นิโคลทำไมขนมเต็มไปหมดเลย สิ่งนี้ไม่ดีสำหรับสุขภาพของคุณ ไม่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 นิโคล
ฮัลโหล มีอะไรหรอ คือว่าฉันโดนยึดขนมไปแล้วอ่ะโถ่ยนี่เธอช่วยเอาขนมให้ฉันทีนะนะ
โอเคก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันหาทางให้
โอเค อืมอ๋อรู้แล้ว ถ้าอย่างนั้นหนังสือไง ฮ่า สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับคริส
สวัสดีฮะ คือผมเอาดอกไม้มาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็หนังสือด้วยฮะ
อืม หนังสือ น่าสนใจมาก อืม มาอ่านหนังสือสักหน่อย
โอ้ยโอ้ย
อ่าฮะอ๋อคริส ของหวานไม่อนุญาตครับ
อ๋อ นี่เธอฉันเอาดอกไม้มาให้เธอแล้ว
ฮะกลิ่นแปลกๆเอามาทำไมอะฮะฉันอยากได้ขนม
โธนี่โคเธอนี่ก็แกล้งโง่จริงๆเลยนี่ไง
ฮะ ช็อกโกแลต
ใช่แล้วไปเลยนี่โค
ขอบใจนะอืมอร่อย
โหเด็กๆ
โอ้ยปวดท้องจังเลย
โอ้ไม่เด็กๆมาตรวจร่างกายของเธอกันเถอะ อืม ของหวานเยอะเลยมันไม่ดีต่อสุขภาพตอนนี้นายต้องอยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ไม่นะ โถแบบเนี้ยก็ไม่ได้กินขนมกันพอดีสิ
คุณกินของหวานเยอะมากตอนนี้คุณต้องวัดอุณหภูมิ ตอนนี้รอสักห้านาทีและผมจะกลับมา
ไม่ อืมน่าอร่อยจุงเบย ฮะฮัลโหลหวัดดีคหวัดดีคือว่านายเอาขนมให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่าฉันอยู่โรงพยาบาลเลยเดี๋ยวจัดการให้โอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะฮะ
คริส ได้
อ้าม อะไรกันวะเนี่ยไม่เห็นจะบอกเลยว่าจะมาเมื่อไหร่ โอ้ยปวดท้องจัง โอ้ไม่โอ้ ฉันต้องนอนที่นี่เหรอเนี่ย
ฉันบอกพวกเธอแล้วนะเด็กๆพวกคุณไม่ควรกินของหวานเยอะเออ
อุ๊ย
เด็กๆอาหารกลางวันพร้อมแล้ว
โอเค
ไม่ไม่ไม่ล้างมือด้วย
ฮะ ฮะ
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
นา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 อือฮะ ฮะ อืม อืม บราโว
บราโว อ่าฮะ ล้างมือหรือยังจ๊ะ
อือฮะ อือ
โอ้
โอ้ อืม
ท้องของฉัน
เออท้องของฉัน
แม่ครับช่วยด้วยเราต้องหาหมอ
แม่ครับช่วยด้วย
โอ้โอ้เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
สวัสดีเด็กๆคนต่อไปเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้
นายเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
สวัสดีครับ
สวัสดี
หมอครับนี่อะไรครับ
อืมมันคือไวรัสอันตรายที่สุด ไวรัสสีแดง
อี
ดูสิมันคือสบู่เหลวอืม
โอ้
เป็นอะไรไป
ท้องของผม
โอ้ เธอล้างมือหรือยัง
อือฮึ
วางมือลง โอ้
ผมต้องทำอะไรครับ
เธอจะต้องล้างมือทุกวัน โอ้
เจ๋ง หมอครับช่วยด้วย
เธอล้างมือหรือยัง
อือฮึ
ส่งมือมาสิ โอ้นิกกี้จำไว้นะเธอต้องล้างมือทุกวัน เอามันให้แม่เธอนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับโอเคมาเร็ว
ฉันอยากกินจัง โอ้ ล้างมือก่อน
นายต้องล้างมือก่อน สะอาด
สะอาด อืม ล้างมือก่อนจะทานอะไรนะครับ
นะครับ